ก็ก่อนอื่นขอต้อนรับคณะครูและนักเรียนนะครับจากทั้งหกโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นะครับสำหรับโครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชใน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เยาวชนสนใจนะครับในทุกการที่นักเรียนสายวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็นักเรียนที่มาวันนี้อยู่กับวิทยากรนะครับสองวันนี้ถ้าเกิด
โอ้แล้วก็ได้ได้หนังสือได้อะไรที่
ฮะฮะ
ที่
ที่เราทำ
โอเคถ้าอาจารย์เชิญเชิญ
อาจารย์มาอาจารย์ประสิทธิ์มา ไม่มีมั้ง ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวให้
มีคนช่วย ช่วยช่วยอาจารย์ปลูกไหมคะ เออ
มีน้ำเปล่า บอกไปใส่น้ำมาป่ะ
โอเคจ้ะทุกคนยิ้มสวยเลยนะโอเคพร้อมนะ
เดียวขอด้วยนะคะ
กระเป๋าเลยกระเป๋านี้ นี่ก็วะอุ้ยโทษครับ
ได้กระเป๋าอย่างที่จะอ่อน
พี่ยังพูดว่าอ่อนกับเก่ง
อันนี้อาจารย์เรา อาจารย์เราแกะแจก
สงสารสงสาร
มีมีสีเทาไหมเอาเอาไหมเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนแล้วชอบชอบสีน้ำตาลโอเคเลย
เรียนเชิญ รองศาสตราจารย์พัชรมงคลสุข ผู้เชี่ยวชาญและการทำการศึกษาไลเคน อยู่นานถึง ยี่สิบ ปีนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับไลเคนการใช้ประโยชน์ชีววิทยารวมถึงการดำรงชีวิตในธรรมชาติของไลเคนค่ะ ขอกราบเรียนเชิญ
ครับขอบคุณครับ เอ่อก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำ ต้อนรับ นักเรียนและก็ครู อาจารย์นะครับที่ เอ่อเรียนทาง พื้นที่สอนทางวิทยาศาสตร์นะครับเข้าสู่การอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องความหลากหลายของไลเคนรอบๆพื้นที่วิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติกาญจนบุรีนะครับ เอ่อโครงการฝึกอบรม ในครั้งนี้นะฮะ อยู่ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอพสทนะครับเราจะเห็นว่า ไลเคนเนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเรา ใน ในบริเวณกาญจนบุรีนี้นะครับ นะ ซึ่ง หลายคนไม่รู้จักนะครับ ตรงกันข้ามกับ ประชากรในญี่ปุ่น ประชากรใน ทวีปยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยเขารู้จักไลเคนและรู้จักประโยชน์ว่า ไลเคนแต่ละชนิดมีประโยชน์อะไรบ้าง
ได้สารอะไรบ้าง อันนี้คือสามลักษณะนะคะ หลักๆที่เราจะใช้ในการศึกษาไลเคน เรามาดูอันแรกนะคะ ก็คือรูปแบบการเจริญเติบโตนะคะ ลืมกันหรือยังคะ ไลเคนเราเรียกเป็นอะไรคะ เป็นแทลัสนะคะ ก็คือโครงสร้างที่เปรียบเสมือนร่างกายของไลเคนตัวนั้นๆหนึ่งตัวเลยนะคะ อ่ะทีนี้ เรามาดูรูปแบบการเติบโต จะขอเพิ่มเข้ามาจากเมื่อวานนิดนึง เมื่อวานเรามีกี่แบบคะ มีสามแบบใช่ไหมคะ คลาสโตส โฟลิโอส ฟลูติโคส ทีนี้นะคะ เราดูรูปแบบการเติบโตแล้ว อันนี้เราก็จัดทำการจดบันทึกนะคะ ลงไปว่าไลเคนของเราตัวเนี้ยนะคะ มีรูปแบบการเติบโตแบบไหนนะคะ จดลงไปเลยในกระดาษนะ แล้วเราก็มาดูโครงสร้างถัดไปก็คือโครงสร้างร่างกายบ้างว่า ตัวไลเคนที่เราเก็บเนี่ย นะคะเขาสร้างโครงสร้างอื่นๆอีกไหม เช่นมีซอริเดียไหมนะคะมีขนมถ้วยฟูไหมที่ผิวทาลัสหรือว่าที่ขอบของทาลัสมีไหมนะคะเราก็จดลงไป หรือว่ามีไอซีเดียหรือเปล่าไอซีเดียเป็นไงคะเป็นแท่งสั้นๆเล็กๆเหมือนเข็มนะคะ
อาจารย์ยังไม่ทานข้าว
เนี่ยครับ
เอาเป็น ทีมละเอ่อเป็นสามทีมเอ่อเป็นสามคนแล้วกันนะคะพอดีว่าไฮเลนเรามีอยู่สามชุดนะคะ ถ้าเป็นไปได้โรงเรียนเดียวกันก็แยกๆกันนิดนึงเนาะเรามารวมกลุ่มกันทั้งทีเราก็ได้จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะนอกจากจะมีไฮเลนแล้ว เวลาที่เราเจอไลเคนแล้วเนี่ยเราจะใช้คัตเตอร์นะคะหรือมีด ทำการเก็บตัวอย่างไลเคน นะคะก็จะถ้ามันอยู่บนเปลือกไม้อะเราก็จะแซะเปลือกไม้ออกมาบางส่วนไม่ต้องถางเข้าไปลึก เดี๋ยวต้นไม้จะหักก่อนเราถางแค่เปลือกบางๆออกมาเพื่อเอาตัวอย่าง เอามาใส่ซองนะคะอันนี้ก็จะเป็นซองก็จะเป็นขนาด เอ สี่
ใช่เป็นอย่างนี้นะครับขอโทษที
แล้วเราก็จะพับซอง
อันนี้นะครับจะเป็นซองเก็บตัวอย่าง เวลาเราสมมติว่านี่เป็นไลเคนที่เราเก็บมาแล้วก็จะมา ก็ใส่แล้วก็พับนะครับห่อไว้แล้วก็เอามาใส่ในซอง
ส่วนหน้าซองเนี่ยเราก็จะใส่รายละเอียดทุกอย่าง
ซึ่ง
วันที่เก็บ
หน้าซองเนี่ยครับก็จะระบุให้เราระบุว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่น
เราก็จะใส่ตำแหน่ง
คนที่เก็บนะครับรายชื่อที่เก็บ เป็นไลเคนในกลุ่มไหนสร้างโครงสร้างอะไรเป็นต้นนะครับข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลที่เวลาเราเอาไปศึกษาต่อแล้วเนี่ยเราจะได้รายละเอียดที่เรารู้ไว้
แล้วก็ ติ๊กลักษณะคร่าวๆลงไปว่ามีลักษณะอะไรบ้างเวลาเราไปดู ไม่ยาก
ครับ
อธิบายเสร็จก่อน ให้เราสอนวิธีการทำ
จากนั้นเขามีไอเดียขึ้นมา
เราก็จะเก็บ
บอกว่าให้เราตั้งชื่อชุดของเราด้วยว่ากลุ่มเราชื่ออะไร มีสโลแกนต่างๆนะครับว่าสโลแกนของเรา เออสโลแกนอะไรแล้วก็หลังจากลงมาแล้วเราจะมีอะไรที่เดิน
อยากจะรู้ว่า
เราจะมา บอกชื่อกลุ่มของเรา
โอเคค่ะโอเคงั้น เราจะแจก อุปกรณ์แรก อ่ะเป็นคู่ แล้วเดี๋ยวเราพับกันค่ะเดี๋ยวจะสอนวิธีนะคะอ่ะแจกเลย นะคะ แล้วน้องพับตามรอยปะพับเข้าข้างใน
พับตามรอย
ตามรอยปะเนี่ย นะคะ ทั้งสองด้านนะคะ
มีแล้วอ๋อหมดแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วเอาหางเนี่ยด้านเนี้ย พับทบขึ้น อย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวนะอย่างเงี้ยพอเราพับรอยปะได้แล้วใช่ไหม เราก็พับหาง
อ๋อแกะออกก่อน พับอันนี้ขึ้นก่อนแล้วก็พับตรงนี้
ที่ออกนะคะเราได้รอยปะ
แปดกิโลไปกลับ
ของแผ่นใบดังดวง เห็นกิ่งนี้ไหม
แผ่นใบดังดวงครับ
แผ่นใบใช่ค่ะแผ่นใบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีสีเขียวให้เราสังเกตเห็นง่าย
สีเหลือง สีเหลืองด้วย
อ่ะอย่างแล้วตัวสีเหลืองเห็นไหมสีเหลือง ง่ามนี้แล้วก็ถัดมาจากง่ามนี้ เห็นสีเหลืองปะ พวกนั้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มของอะไร
ไม่ต้องมองนะครู ครูรู้แล้วแต่ว่าครูไม่พูด
ด่างดวง แล้วรู้ไหมว่ามันสร้างผลแบบไหนผลมีสามแบบ
เป็นตุ่มหรือเป็นเส้น หรือว่าอะไรนะฮะอีกอัน ก็เป็น เป็นตุ่ม
เป็นตุ่ม
เส้น
ใช่เป็นตุ่มค่ะ เป็นตุ่ม ตุ่มไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า คู่มือ เรารู้แล้วว่าเป็นสร้างตุ่มใช่ปะ เราก็จะมาใช้คีย์ตรงนี้ อ่าเหมือนอันนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูทั่วๆกันแล้วลองดูซิว่าเห็นตรงกันไหม
คล้ายๆตัวนี้ป่ะ คล้ายๆไหม
คล้ายนัวคล้ายนี้
ลองดูดิว่า การตั้งชื่อของมันเนี่ยเขาเขาเขาอิงไปทางลาหรือว่าทางสาหร่าย
จะใช้ลาเป็นหลักค่ะ คือกลุ่มเอ่อจะใช้เป็นชื่อลาเป็นเอ่อไม่ใช่ชื่อลาค่ะมันมันเป็นชื่อของไลเคนโดยส่วนใหญ่เลยอะค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ชื่อของลาหรอกค่ะ แต่ว่าลักษณะส่วนใหญ่ที่ใช้ในการตั้งชื่อเนี่ยจะเป็นใช้ลักษณะของลา
คือจะไปอิงทางลามากกว่าทางสาหร่าย
ค่ะ
เอานี้ วิธีการเก็บตัวอย่างอ่ะแล้วพี่จะทำให้ดู
หรือว่าเรามองตัวอย่างไม่ค่อยเห็นมันเล็กมากเราก็ไม่แข็ง ดูโครงสร้าง เวลาเก็บ พี่จะสอนเก็บก่อน อืมทุกคนเลยนะ เอาให้ปาก ทิชชู่ อ้อมทิชชู่ อ่า วิธีการเก็บตัวอย่าง พอเราได้ตัวอย่างมาแล้วปาดตัวอย่างมาแล้วแล้วก็ เก็บตัวอย่างปั๊บม้วน แล้วก็ใส่ซองตัวอย่างของเรา แล้วเราก็เลเบล ในซองตัวอย่างว่ามันเป็นชนิดแบบไหนกลุ่มไหน เอาเอาตะกอนขึ้นมา
ขวางลักษณะแบบนี้ให้มันเป็น แผ่นบางๆเพื่อเราจะสามารถดูใต้กล้องนี้ได้ถ้าหนาไปเราจะดูไม่ได้เพราะว่ามันมันจะทึบแสง นะครับที่จะตัดตามขวางแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน
อันนี้คืออะไร อันนี้คือคาเมล่าไว้สำหรับวาดภาพ ค่ะ ส่วนตัวนี้คือเรา section จาก อะไรอ่ะ ออกมา ที่ไม่มีสาหร่าย
ตัวที่พี่ตัดออกมาให้ดูข้างล่างนะครับหน้าตามันก็จะเป็น เป็นรูปถ้วยแบบโค้งๆลักษณะแบบนี้ข้างในก็จะมีเส้นใยเต็มไปหมดเลยแล้วตรงปลายเข็มชี้ก็จะเป็นสปอร์ของมันสปอร์ที่เกิดสปอร์ของรานะครับเวลามันตกลงไปไปรวมกับสาหร่ายก็จะกลายเป็นไลเคนน้องมาดูครับ แต่หัวนี่คืออะไรวะ อะไรนะ ปวดตาทำไมปวดตาครับ มันไม่ชัดใช่ไหม เฮ้ยไม่ไม่ชัดหรอกเพราะว่า
มีสามตัวค่ะที่วางอยู่ตรงนั้น
อยากจะสื่ออะไร
เออนั่นแหละ
อยากจะสื่ออะไร
นี่คือสิ่งที่เราประทับใจ
ประทับใจภูเขา
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานนี้เดินไปครึ่งทางมีคนนั่งพักนะ ประทับใจภูเขา
ประทับใจ ก็ประทับใจตรงที่ว่ามันอยู่ เดียวกันแต่ว่าทางนี้ถือนิ้วโป้งใจ
โอเคโอเค
นะ
ใครเขียน เฮ้ยเราไม่เน้นได้ก็ได้ ไม่ต้องสวยมาก แต่อย่าให้น้อยหน้า ถูกค่ะยอมแพ้กันไม่ได้เรื่องนี้ อย่าให้สวยไม่สวยมาก ไม่ต้องสวยมากแต่อย่าให้น้อยหน้าใคร
โอ้ยโอ้ยแค่บอกก็กินขาดแล้ว เออแค่บอก เราเขียนจริงอ่ะ ลองลองดูลายมือใคร น่ารักมากลองดูดิช่วยกันเขียนนะแหละแต่งแบบ
ก็ไข่ยังไม่มาน้ำยังไม่มี
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มสองนะคะใช้ชื่อกลุ่มว่าเถ้าแก่น้อยค่ะมีสโลแกนกลุ่มว่าเชื้อราสาหร่ายสายใยไลเคนวันนี้กลุ่มสองนะคะจะมา present เรื่องไลเคนค่ะ
ครับ ไลเคนนะครับไลเคน แบ่ง แบ่งออกได้สามประเภทนะครับโดยหลักๆ ครับขั้นต้นนะครับลักษณะเป็นแผ่นแข็งติดอยู่บนต้นไม้ที่เราจะย่อมาให้นะครับ สืบพันธุ์แบบใช้เพศมีสามแบบครับคือ perithecium หรือแบบกลม ไลไลเลตหรือแบบเส้นดิสแบบจานมีสองแบบครับหนึ่ง
เป็นการรายงาน ของข้าพเจ้านะครับ ครับกลุ่มข้าพเจ้าเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ห้านะครับ คือเราจะมารายงาน กันว่า ใน
เราเจอมาหลายชนิดนะคะ แต่จำแนกมาให้เพียงสองชนิดนะคะ Lecanora Lecanora species นะคะ มีลักษณะเป็นรูปถ้วยสีน้ำตาลดำ ที่พบคือบริเวณที่เปลือกไม้นะคะ มีผิวขรุขระทิศตะวันออก ทิศตะวันออก มีแสงมาก สารที่สารที่หาได้นะคะ สารที่ได้ C บวก C บวกเหลืองค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นประโยชน์ของไลเคนนะคะ
อ่าประโยชน์ของไลเคนนะครับ คือเป็นเป็นดัชนีบ่งบอกว่าป่ามีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ อ่านำคือไลเคนมีประโยชน์ในการนำสกัดเป็นสีย้อมผ้านะครับ อย่างเช่นผ้าไหมนะครับ แล้วก็ความประทับความประทับใจที่ได้มากิจกรรมครั้งนี้นะครับ คือคือว่าพวกพี่ๆเขาดีมากครับ คือต้อนรับรุ่นน้องอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็อบอุ่นนะครับสำหรับสถานที่ที่เราไป พักนะครับ คือเรียบง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ แล้วก็การทำงานนะครับ คือว่าผู้พี่เขาคือ ไม่แบบว่าทำงานทำงานแบบขาดติดขัดนะครับ คือทำงานอย่างสามัคคีกันนะครับ โอเคครับ
เรียนคณาจารย์จากภาควิชาชีววิทยา แล้วก็ บุคลากรของภาควิชาชีววิทยาทุกท่านนะครับ สวัสดีอาจารย์จากโรงเรียนที่มาร่วมอบรมในครั้งนี้รวมถึงสวัสดีนักเรียน นักศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีปิดการอบรม การฝึก อบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับไลเคนและการอนุรักษ์ ทรัพยากรไลเคนในครั้งนี้นะครับไลเคน นะครับไลเคนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาตั้งแต่รุ่นบุกเบิกของโลก แล้วก็อยู่มาจนถึงปัจจุบัน พวกเราได้มาฝึกปฏิบัติการในครั้งนี้เราได้เรียนรู้ ไลเคนซึ่ง เกิดมาตั้งแต่ นมนานประมาณ สองพันสาม สองพันล้านปีมาแล้ว แล้วก็อยู่ถึงปัจจุบัน นะครับ เราจะเห็นว่าไลเคนมีประโยชน์ ตั้งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น
ผู้บุกเบิกในระบบนิเวศนะครับ เราเอามาสกัดเป็นสีหรือรวมถึงเป็นตัวชี้วัดมลพิษของสิ่งแวดล้อม สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไป ภาควิชาชีววิทยา มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ คาดว่าเราจะนำความรู้ตรงนี้ ไปถ่ายทอด ให้เพื่อนๆหรือคนที่เรารู้จักผู้ปกครอง เราจะได้เห็นว่าไลเคน เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์ในระบบนิเวศ แล้วก็ เราก็จะได้ใช้ ประโยชน์จากไลเคนตรงนี้ให้ยั่งยืนต่อไป
อยู่กับอาจารย์ที่เป็นตัวแทนจากโรงเรียนที่เข้าร่วมการอบรมนะคะ เราไปถามความรู้สึกของอาจารย์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าอาจารย์ชื่ออะไรมาจากโรงเรียนไหนคะ
ชื่อวัฒนาบาราเฮมมาจากโรงเรียนศรีสวัสดิ์พิทยาคมจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ อาจารย์มีความรู้สึกยังไงกับการร่วมกิจกรรมครั้งนี้คะ
เอ่อรู้สึกสนุกมากนะครับ เพราะว่า น้องๆนักเรียนนะครับเขาได้สัมผัสได้ทดลองได้ลงสถานที่จริง ซึ่งมันก็ต่างจากในห้องสี่เหลี่ยม เขาก็ชอบมาก แล้วก็เจอกับ นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็
ค่ะ
เขาก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา แล้วก็คำว่าไลเคนเนี่ยมัน มันเหมือนกับสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับเขาทั้งๆที่ว่ามันอยู่กับเขามาตลอด
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับน้องๆ อีกหนึ่งตัวแทนที่มาจากอีกหนึ่งโรงเรียนที่เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้นะคะ เราไปทำความรู้จักกับน้องๆ แล้วก็สัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องๆ ดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ อันดับแรกให้น้องๆ และอาจารย์แนะนำตัวก่อนนะคะเชิญอาจารย์เลยค่ะ
ค่ะชื่อนางสาวกัลยาอุ่นพักค่ะ เป็นคุณครูสอนวิทยาศาสตร์โรงเรียนประชามงคลค่ะ
ค่ะ
ชื่อปิยรัตน์ไลโจค่ะ นักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนประชามงคลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อพัฒนาวดีสุภาพิมพ์นะคะ นักเรียนชั้นม ห้า เหมือนกันค่ะ
ค่ะ สำหรับการอบรมในครั้งนี้นะคะ ทั้งอาจารย์และน้องๆ มีความรู้สึกอย่างไรคะที่มีโอกาสได้มาการอบรมครั้งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกนะคะที่ได้จากการอบรม ก็คือเราได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าในห้องเรียนเนี่ยเราก็จะสอนเพียงแค่เอ่อตามตำราที่เขาให้มา แต่ว่ามาในครั้งนี้คือเราเราได้ความรู้ที่แบบลึกขึ้นว่าเอ่อไลเคนเป็นยังไงเอ่อรูปร่างเป็นยังไงมีมีชื่อเรียกตามวงตามสกุลตามสปีชีส์ยังไงค่ะ
น้องปิยรัตน์ล่ะคะ รู้สึกยังไงคะที่ได้มาร่วมกิจกรรม
ค่ะก็รู้สึกว่ารู้สึกดีนะคะที่เป็นได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนมาอ่าที่ได้มาอบรมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนเพื่อนตรงที่รู้สึกดีดีใจมากนะคะที่ได้มาอบรม เพราะว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าความรู้ในห้องเรียนเรื่องไลเคนน่ะมันน้อยมาก แต่ที่นี่ได้ความรู้เยอะมากเลย
ค่ะอ่าแล้วทั้งอาจารย์และน้องๆคิดว่าการอบรมครั้งนี้ได้รับประโยชน์อะไรกลับไปบ้างคะ
สำหรับตัวคุณครูเองที่ได้รับไปคือการสังเกตว่าไลเคนจะขึ้นยังไงบนป่าหรือว่าบนต้นไม้อ่ะการได้ให้นักเรียนได้มาเรียนรู้นอกนอกห้องเรียน ซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของเด็กนักเรียนค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่อาจารย์ได้พูดไปนะคะว่าเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะที่อยู่ในโรงเรียนคือเราไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ ได้ออกมาสำรวจป่าสำรวจไลเคนสำรวจชนิด แล้วก็ ลักษณะภายนอกลักษณะภายในของไลเคนนะคะ
ค่ะสำหรับหนูเองนะคะได้ได้เรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญก็จุดประกายความคิดเลยค่ะว่าไลเคนมันมีอยู่ตามป่าเราสามารถไปหาแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ เช่นใช้ทำสีย้อมผ้าอาจจะไปประยุกต์ทำเป็นโครงงานที่โรงเรียนได้
ถ้ามีกิจกรรมนี้อีกครั้งหน้าจะกลับมาร่วมกิจกรรมกันไหมคะ
แน่นอน
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
รู้สึกดีครับสนุกดีครับพี่เป็นกันเองมากเลยครับทำอะไรก็ตอบได้
นะ
ก็เช่นก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าพี่ทุกคนเต็มใจกับงานนี้มากครับ
ค่ะแล้วน้องสองคนคิดว่ากิจกรรมการอบรมครั้งนี้ให้ประโยชน์อะไรกับน้องๆกลับไปบ้างคะ
ให้ประโยชน์นะครับผมก็ได้เยอะนะครับ จากตอนแรกที่ไม่เคยรู้จักไลเคนก็รู้จัก ก็รู้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงเอาไปใช้งานได้อย่างไรบ้างมีการเพิ่มมูลค่าด้วย
น้องนะคะ
ก็คือมีคือได้หวงแหนสิ่งที่เราไม่ไม่เคยรู้จักเลยนะครับ อย่างเช่นไลเคนนี่คือมาจากไหน คือมันอยู่ในที่แบบแบบไหนแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ด้านใดบ้างครับ คือว่าเราไม่เคยรู้จักแต่เรามาอบรมครั้งนี้ทำให้เรารู้จักแล้วก็สามารถหวงแหนกับ พืชประเภทนี้ได้
ค่ะน้องๆรู้สึกไงบ้างคะกับการที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกสนุกนะคะ ได้มีเพื่อนค่ะ
มีเพื่อนต่างโรงเรียนแล้วก็ได้รับความรู้
ก็คือว่าตอนแรกพวกเราก็ไม่รู้จักคำว่าไลเคนไลเคนคืออะไรเราก็ไม่เคยรู้จัก พอเราได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็ทำให้เรารู้จักไลเคนมากขึ้น แล้วก็สามารถแยกแยะไลเคนตัวนี้เป็นชนิดใดชนิดใดออกได้
ค่ะ
ค่ะและประทับใจนะคะ พี่ๆที่แบบคณะอาจารย์แล้วก็พี่สตาฟนะคะน่ารักทุกคนเลยค่ะ
ค่ะอ่าน้องล่ะคะ น้องคิดว่าประโยชน์ที่ที่น้องได้จากการอบรมครั้งนี้ค่ะ มีอะไรบ้าง
ก็คือแบบได้ว่าจะใช้เอาไลเคนไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไง เวลาเข้าป่าก็จะได้รู้ว่าไลเคนอันนี้เป็นชนิดไหนชนิดไหนจะได้แยกถูกค่ะ
และก็จะได้สามารถนำความรู้ที่เราได้รับไปบอกกับเพื่อนๆที่โรงเรียนหรือแม้แต่ครอบครัวที่อยู่ในบ้านซึ่งเขาก็ไม่รู้จักไลเคนเหมือนกัน
ค่ะ ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกครั้งหน้าจะมาร่วมกับพี่ไหมคะ
มาค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ